ข่าวด่วนค่ะคุณผู้ชมข่าวล่าสุดนี้นะคะประกาศจากทางคุณเอจักรพรรดินะคะช็อกทั้งวงการกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่ทางคุณเอจักรพรรดินะคะแถลงยุติการบริหารหมอลำเสียงอีสานยกทรัพย์สินยกหนี้ที่กู้ตัวที่ตัวเองกู้มาทั้งหมดเนี่ยค่ะให้แม่นกน้อยย้ำไม่ได้ทะเลาะกันแต่ว่าจากกันด้วยดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายๆคนเนี่ยก็ได้ยินข่าวแล้วก็แอบตกใจแล้วก็ช็อกกันอยู่สักพักหนึ่งเลยจริงไหมคะโดยที่ไม่นานมานี้นะคะทางคุณเอจักรพรรดิเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงข่าวแถลงการอย่างเป็นทางการแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยที่สรุปใจความสั้นๆให้คุณผู้ชมฟังเลยนะคะณต่อไปนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจินจะมาสรุปให้ฟังหลังจากที่คุณเอจักรพรรดินะคะได้แถลงการไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะพร้อมกับ ยกหนี้ทั้งหมดนะคะก็คือไม่ได้ปล่อยแบบให้แม่นกน้อยเนี่ยรับหนี้สินอะไรต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะคือพร้อมรับทั้งแบบคือพร้อมรับทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ยันว่าไม่มีปัญหากันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันเพียงแค่ยุติบทบาทของตัวเองลงแล้วก็จากกันด้วยดีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวกันต่อเลยนะคะโดยที่ข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะทางคุณเอจักรพรรดิเนาะได้ออกมาแถลงการนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจิงขออนุญาตสรุปคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันค่ะการแถลงข่าวใหญ่นะคะยุติบทบาทผู้บริหารของคณะเสียงอีสานโดยอาจารย์เอจักรพรรดิค่ะก็คือการแถลงข่าวเนี่ยจะเป็นตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะแต่แม่เย็นเนี่ยเสียชีวิตนะคะจึงขอเลื่อนออกไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะจึงเลื่อนมาเป็นช่วงเดือนนี้นั่นเองค่ะก็คือทางคุณเอเนี่ยค่ะบอกว่าที่ผมมาบริหารเพราะก่อนหน้านั้นเสียงอีสานเสียหายเป็นอย่างมากผมเลยอยากให้เสียงอีสานขับเคลื่อนไปได้และผมรู้สึกภูมิใจในความเป็นเสียงอีสานผมอยากให้เขาอยู่ผมเลยเข้ามา ผมตัดสินใจค่อนข้างยากผมเป็นอาจารย์และผมมีลูกศิษย์ส่งผลต่อจิตใจเขามากแต่ผมชั่งน้ำหนักแล้วคนส่วนรวมได้ประโยชน์มากกว่าผมเลยทำ สารภาพว่าตอนแรกไม่มีประสบการณ์เลยผมทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้เสียงอีสานออกมาให้ดีที่สุดซึ่งที่ผ่านมาเจอปัญหามาตลอดแต่จัดการมาได้ตลอดทุกคนทราบดีว่าผมมีธุรกิจที่ต้องดูแลฉะนั้นผมจึงไม่สามารถดูแลได้ทั้งหมดซึ่งตั้งแต่แรกจนมาถึงปีใหม่เสียงอีสานเดินทางมาได้แล้วและก็แข็งแรงแล้วผมจึงขอยุติทุกอย่างตั้งแต่วันนี้และมอบทุกอย่างให้แม่นกน้อยอุไรพรรายได้จากอ่าสปอนเซอร์นะคะแล้วก็และทุกอย่างนะคะจะเป็นของแม่นกน้อยอุไรพรทั้งหมดหนี้สินที่คุณแม่เคยกู้ยืมจากบริษัทผมขออนุญาตยกให้คุณแม่ทั้งหมดนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ น้องฟีนิกซ์บนเวทีเสียงอีสานยังคงแสดงปกติและหน้าที่ดูแลเป็นของคุณแม่นกน้อยอุไรพรเท่านั้น เพราะผมยกทุกอย่างให้แม่ ที่ผ่านมาผมขอบคุณพี่น้องวงการหมอลำทุกคนที่ให้การช่วยเหลือทุกอย่างเป็นอย่างดี ขอบคุณทีมงานเสียงอีสานทุกคนที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันและให้การต้อนรับอย่างดีนะคะ เอจักรพรรดินะคะคุณผู้ชมขาผู้บริหารเสียงอีสานนะคะก็อันนี้ก็คือคร่าวๆนะคะสรุปมาให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมขาที่ได้ยุติบทบาทลงเนี่ยที่จริงเนี่ยค่ะจะแถลงการตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะคุณผู้ชมขาแต่ด้วยความที่แม่เย็นเนี่ยเสียชีวิตลงก่อนเลยค่ะก็เลยต้องเลื่อนนะคะการแถลงการมาเป็นเดือนนี้นะคะคุณผู้ชมขาก็หลายๆคนก็ยังงงอยู่แล้วก็ยังสงสัยนะคะว่าเออเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะทำไมถึงได้ยุติบทบาทลงนะคะแต่แฟนคลับแฟนเพลงเสียงอีสานเนี่ยก็น่าจะเข้าใจเนาะอาจารย์เอจักรพรรดิเนี่ยทุ่มทุนทุ่มแรงทุกอย่างสุดตัวแล้วทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นระหว่างทางก็ตามแต่แต่เชื่อค่ะทุกคนเนี่ยที่เป็นแฟนคลับเนี่ยต้องเข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจของคณะผู้บริหารเนี่ยคุณผู้ชมคะเชื่อว่าปรึกษากันกับแม่นกน้อยแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนดีแล้วแหละค่ะอาจารย์เอจึงตัดสินใจเลือกที่จะทำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ไม่ได้เอาอะไรจากแม่นกน้อยไปเลยแม้แต่อย่างเดียวนะคะคืออะไรที่สร้างไว้เนี่ยก็มอบให้แม่นกน้อยดูแลแล้วก็สานต่อไปเลยนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเหมือนว่าตอนแรกเนาะเสียงอีสานเนี่ยเกิดปัญหาเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองโตมากับเสียงอีสานก็เลยอยากยื่นมือเข้ามาช่วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมขาแต่ดีเท่าไหร่แล้วนะคะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็กระแสตอบรับในฤดูกาลนี้ดีมากๆนะคะคุณผู้ชมขาจนเดินจนเดินทางมาได้ถึงครึ่งฤดูกาลเนาะคุณผู้ชมอ่าถึงแม้จะยุติบทบาทตัวเองลงไปนะคะแต่แน่นอนค่ะว่าแฟนคลับยังไงก็ต้องเข้าใจนะคะคุณผู้ชมขาจินเองก็อยากให้ทุกคนเคารพการตัดสินใจของทางอาจารย์เอด้วยนะคะแน่นอนค่ะว่าทุกคนมีเหตุผลแล้วก็มีความคิดนะคะหลายๆอย่างเนี่ยมาประกอบกันแล้วนะคะคุณผู้ชมขาแบบนี้มันลงตัวที่สุดก็เลยต้องตัดสินใจเลือกที่จะทำแบบนี้นั่นเองค่ะเจนเองก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายเลยนะคะคุณผู้ชมขาอ่ะนี่นะคะแฟนคลับหลายคนเนี่ยก็ยังแบบ ตั้งข้อสงสัยกับอาจารย์เอจักรพรรดิเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าก็ยังสงสัยในตัวอาจารย์เอจักรพรรดิอยู่แล้วสรุปเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงกันแน่ทุกคนอยากรู้ลึกรู้เบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมคะที่จริงจินเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นเนาะด้วยความที่เป็นวงหมอลำที่เป็นวงใหญ่นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็บทบาทหลายๆบทบาทเนี่ยคณะผู้บริหารเขาก็แบ่งหน้าที่การทำด้วยดีแล้วอาจารย์เอเนี่ยเป็นคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแม่นกน้อยนะคะในการปลุกปั้นนะคะในการทำฟินิกซ์เสียงอีสานหรือว่า อ่าในการเพิ่มทุนเพิ่มแรงนะคะให้เสียงอีสานในฤดูกาลนี้เนาะจริงก็อยากให้ทุกคนนะคะมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะถึงแม้วันนี้เขาได้ยุติบทบาทลงไปอาจารย์เออาจจะไม่ได้มาบริหารในคณะเสียงอีสานแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะทุกอย่างมันมีเหตุผลที่มาที่ไปล้วนมีแตกต่างกันค่ะคุณผู้ชมอ่ะ ไม่ยังไงนะคะคุณผู้ชมค่ะ คือแฟนคลับเนี่ยก็น่าจะเข้าใจดีเนาะ การที่คนเราตัดสินใจแบบนี้นะคะคุณผู้ชมขา คือแม่นกน้อยเนี่ยก็ออกมาพูดเลยค่ะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะคุณผู้ชมขาแถมขอบคุณนะคะของแถมขอบคุณอาจารย์เอด้วยนะคะบอกว่าจบไลฟ์อาจารย์เอก็โทรมาหาแม่ทันทีแม่ยืนยันว่าเราต้องจับมือกันอย่าปล่อยมือกันไปไหนภาพนี้คือภาพแรกๆที่เราได้กอดกันวันนี้แม่ก็ยังมีความอบอุ่นให้เหมือนเดิมขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มให้เกิดช่วงเวลาที่ดีกับเสียงอีสานนั่นเองนี่นะคะก็แม่นกน้อยเนี่ยก็โพสต์รูปภาพเนี่ยค่ะวันแรกที่เสียงอีสานเปิดตัวเนาะหรือว่าพูดถึงเสียงอีสานช่วงเข้ามาในฤดูกาลนี้ที่อาจารย์เอจักรพรรดิเนี่ยค่ะเข้ามาดูแลนะคะคุณผู้ชมคะเป็นภาพที่โอ้แม่นกน้อยเนี่ยปลื้มปิติดีใจมากๆเลยนะคะที่มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะเนื่องจากว่าเกิดเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างทำให้แม่นกน้อยเนี่ยเสียทรัพย์ไปจำนวนมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เสียหายไปหลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งอุปกรณ์นะคะเครื่องมือการทำมาหากินนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็หลายๆอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะจนได้อาจารย์เอนี่แหละค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยเราก็ถือว่ามองในจุดๆนี้ไปแล้วกันเนาะทำให้เสียงอีสานเนี่ยกลับมาโด่งดังอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะแถมยังมีศิลปินนะคะที่เข้ามาเสริมทัพอีกนะคะคือศิลปินดังที่หลายๆคนรู้จักเลยก็คือคุณฝนธนสุนทรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งเปิดฤดูกาลมาเนี่ยแฟนคลับหลายคนเนี่ยก็ยินดีแล้วนะคะแต่ว่ามีข่าวลือว่าคุณฝนเนี่ยลงเวทีกระทันหันนะคะลงห้านกระทันหันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแต่ก็บ่เป็นอย่างนะคะได้กลับมาแล้วนะคะพี่น้องคะอ่ะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรานะคะเดี๋ยวไปฟังอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะฟังเหตุผลไปแล้วนะคะที่อาจารย์เอเนี่ยได้ยุติบทบาทลงเนาะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกที่อาจารย์เอพูดในไลฟ์บ้างก็แล้วกันค่ะว่าอาจารย์เอเนี่ยพูดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูใจความสั้นๆคร่าวๆสักเล็กสักน้อยแล้วกันเนาะ เออ นี่นะคะอาจารย์เอจักรพรรดิเนี่ยค่ะได้ออกมาแถลงการเนาะเมื่อเมื่อวานนี้นะคะที่ผ่านมาก็คือวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาอาจารย์เอจักรพรรดิไลฟ์ผ่านเพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรยุติบทบาทผู้บริหารทั้งหมดและจากกันด้วยดีโดยที่ให้เหตุผลว่าเสียงอีสานแข็งแรงแล้วสามารถพยุงตัวเองได้แล้วและทุกอย่างขอมอบเป็นทรัพย์สินคุณแม่นกน้อยอุไรพรแต่เพียงผู้เดียวโดยสรุปย่อตามนี้นะคะคุณผู้ชมคะการแถลงข่าวจะเป็นตั้งแต่เดือนมกราอันนี้จินได้พูดไปแล้วเนาะ ความรู้สึกของอาจารย์เอจักรพรรดิที่พูดในไลฟ์อะค่ะก็คือประมาณว่าที่จริงอะอยากเข้ามาบริหารเสียงอีสานนะแต่ว่ารู้สึกว่าตอนเนี้ยมันพยุงไปได้ด้วยดีจับมือแม่นกน้อยลุกขึ้นมาสู้แล้วก็เหมือนว่าเสียงอีสานตอนนี้คือมันไปได้ดีเลยนะคะคุณผู้ชมขามถึงศิลปินนะคะทั้งแดนเซอร์ทั้งฉากแสงสีเสียงแล้วก็กระแสตอบรับของเสียงอีสานถือว่ากลับมาได้เร็วมากๆนะคะอาจารย์เอเนี่ยก็ถือว่าเราทำได้ดีทำได้เต็มที่แล้วนะคะจึงคิดทบทวนนะคะเกี่ยวกับคณะอ่าเกี่ยวกับอ่าผู้บริหารนะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็น่าจะคิดดีแล้วนะคะถึงได้ยุติบทบาทตัวเองลงนะคะโดยที่อาจารย์เอเนี่ยค่ะบอกว่าก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะสิ่งที่สร้างมาปลุกปั้นมาก็ยกให้แม่นกน้อยเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดนั่นเองค่ะตัวเองเนี่ยก็ตั้งใจยื่นมือเข้ามาช่วยตั้งแต่แรกก็ดีใจแล้วนะคะที่เห็นเสียงอีสานเนี่ยกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมขาจนกระทั่งวันนี้เนาะอาจารย์เอได้ยุติบทบาทลงหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้เหตุผลส่วนตัวอะไรแต่อย่างใดหรอกค่ะแต่เชื่อว่าทางอาจารย์เอจักรพรรดิเนี่ยไม่ได้เป็นหมอลำมาตั้งแต่ก่อนอาจจะยังไม่มีความรู้ทางด้านนี้สักเท่าไหร่พออาจารย์เอเริ่มสร้างนะคะเริ่มแบบว่ามีคนรู้จักมีกระแสเข้ามาเยอะๆเสียงอีสานเริ่มพยุงตัวไปได้ด้วยดีประคับประคองกันไปได้ด้วยดีกระแสเริ่มมานะคะอาจารย์เอก็อยากอ่าวางลงอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็สามารถวางได้แล้วก็มอบทุกอย่างที่ตัวเองสร้างมาเนี่ยให้แม่นกน้อยสานต่อนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะอ่ะจีนเองถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องขอชื่นชมเลยนะคะจากใจผู้ชายคนนี้ไม่มีใครที่จะคิดที่จะทำแบบนี้นะคะเราก็ถือว่าชื่นชมกันไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เคารพการตัดสินใจของทุกๆท่านเนาะแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของทุกๆคนค่ะหวังว่าแฟนคลับแฟนเพลงก็คงจะเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนเหตุผลลึกๆหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้หรอกค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าอาจารย์เอได้พูดมาแบบนี้แม่นกน้อยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรพร้อมออกมาขอบคุณและยังขอพยุงกันไปแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็จับมือกันไปแน่นๆแบบนี้ตลอดไปมีปัญหาอะไรก็คงโทรคุยปรึกษากันได้ตลอดนั่นเองค่ะเป็นเหมือนแม่กับลูกกันแล้วนะคะตอนนี้นะคะแฟนคลับจ้าอ่ะก็ฝากติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เสียงอีสานกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มีเรื่องวุ่นๆให้ชลมุนวุ่นวายกันไปหมดเลยค่ะแต่ว่ายังไงนะคะเราก็เข้าใจเนาะด้วยความที่เป็นผู้นำนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำกิจการอย่างเดียวด้วยนะคะอาจารย์เอที่ทำหลายอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันต่อแล้วกันค่ะสำหรับผลงานของคณะเสียงอีสานนะคะคิวงานแสดงนะคะคุณผู้ชมค่ะในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้นะคะแสดงอยู่ที่ไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักเล็กน้อยแล้วกันค่ะ ในวันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะคุณผู้ชมค่ะคิวงานของเสียงอีสานนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ บ้านหนองฉิม ตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะอ่ะ แฟนคลับแฟนเพลงฝากติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ อยู่อำเภอหนองฉิมนั่นเองนะคะ ตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่านั่นเองนะคะ จังหวัดชัยภูมิฝากแฟนคลับไปติดตามให้กำลังใจกันเยอะด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ